สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วังคำชน มาพบกับเจรถด่วนสายบุญครับ เจเราจะมีอะไรเว้าสู่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องฟังติดตามชมครับผม พี่น้องครับในเวลาเดียวกันรถของเจรถด่วนสายบุญกำลังจะออกเดินทางแล้วครับจะเป็นแบบไรติดตามครับ
อืม
เราก็บอกว่าถ้าบุญวาสนาเรามี เราเราจะถูกเราก็ถูกค่ะ
ครับผม
ถ้าถึงเวลานะคะอันนี้เชื่อค่ะเชื่อ
อืม
เพราะเราเป็นคนปฏิบัติธรรม
ครับ
ค่ะ บางทีก็ไปเห็นอยู่ที่องค์หลวงปู่ถิน งวดที่ออก ออกอะไรออกหนึ่งเจ็ดนะคะ เห็นเห็นท่านให้หนึ่งเจ็ดสวยมาก
อืม
แล้วก็เห็นอยู่ที่องค์สมเด็จพระปิยะห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ อืม
ออกสามตัวห้าหนึ่งเจ็ดตรงๆอันนี้ถ้าจะว่าคุณแม่คุยเนาะคุณแม่จะให้ดู
ครับผม
ตอนแรกคุณแม่ว่าจะไม่เปิดตัวหรอก แต่ว่าได้มาแล้วแอดมินขอคุณแม่ก็จะบอก
ครับผม
อ่า
ขอบคุณคุณแม่มากครับ
แต่ถ้าคุณแม่บอกไปวันนี้ถ้ามันไม่ถูกหรือยังไงก็ขอโทษทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วแต่บุญวาสนาของของเรานะคะ
ครับผม
อืม
ค่ะ อ่า ตั้งแต่คุณแม่ถูกมาช่วงนี้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูนะคะเดี๋ยวดูนี่ก่อนแล้วคุณแม่จะบอก จะบอกอยู่นะคะจะบอกอยู่
ครับ
แต่ว่า เอาเอาเอาหลังๆนี้เนาะอันอันอันเก่าๆไม่ต้องเอาแล้วเนาะ
ครับผมครับ
เอาเอาที่ที่ที่ล่างล่าสุดมาเออเดี๋ยวเพิ่นอยากกลับ เออเออเออเพิ่นอยากกลับพี่ เพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นสัมภาษณ์สักหน่อยก่อน
ครับ
เพิ่นเพิ่นอันนี้เดี๋ยวนะคะได้ถ่ายไว้อยู่ มาแบบไม่ได้ตั้งใจเนาะแบบเจอกันโดยบังเอิญเนาะ
ครับ
อ่าอาจจะเป็นแบบบุญวาสนาของเรา เออค่ะงวดศูนย์สามเจ็ด
ครับ
ก็ถูก ถูกเลขสามตัว
ครับ
เพราะงวดศูนย์สามเจ็ดงูเข้าบ้าน <laughs> ลูกชายเลขเออครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเออ
ครับ
งูเข้าบ้านค่ะเลขที่บ้านเจ็ดสามอันนี้งวดที่แล้วนะคะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งผิดตัวหน้าตัวเดียว
อืมครับผมอืมครับผม
ครับผม อันนี้คืองวดที่แล้วนะฮะ
ใช่
ผิดตัวหน้าตัวเดียวครับผม
อ๋อผิดตรงนั้น
ใช่ ถ่ายไว้เลย
ครับ ครับผมครับ
อ่า
อืม
ผิดตัวหน้าตัวเดียว
ครับผม
แล้วงวดที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ได้ ครับ
งวดที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ถูกเลขสามตัว
ครับผมครับ
เออแป๊บเดียวลูก
ครับ
เดี๋ยวถ้าแอดมินอ่านี่ไงคะถันฝันว่าท่านท้าวเวสสุวรรณมา
ครับ
ครับผม
มาหาสามห้าแปด
ครับผมสามห้าแปดครับผม
อืม
เราก็เลยถูกตรงๆเราก็เลยได้อ่า
ครับผมตรงๆเลยครับครับ สาธุ
นะ
ค่ะ
เนาะ
แล้ว
หมด
พอพอไปไหว้เนี่ยไปไหว้เนาะเราเอาเงินถวายท่านเนาะ
ครับ
เราก็มาดูที่เงินด้วยเงินน่ะเป็น แปดสองเก้าเราก็เลยกลับไปกลับมาหกประตูอันนี้ไปถวายที่พ่อปู่แม่ย่าศรีสุโธ
อืม อืม
แล้วงวดก่อนเราไปถวายเลขท้ายเงินก็เจ็ดห้าออกห้าเจ็ด
ครับ ครับ
แล้วก็ฝันว่าพญานาค พญานาคมากัดขาอยู่ตรงข้างล่างแล้วก็เลยเน้นจะมั่นใจว่าห้าเจ็ดเป็นเลขล่าง
ครับ
เออลูกลูกชาย
อืม
ครับ
ลูกชายค่ะ
อ่ะ
เออเดี๋ยว
เอาเอาอย่างนี้คุณแม่
ค่ะเดี๋ยวทีนี้อ่าตอนนี้นะ
เออ
อันนี้งวดไหนนอนอ่ะอันนี้ดู
อันนี้ขอขอสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ
ครับผม
แม่ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
ทุน
อันนี้งวดนี้เหรอคะ
ทุนครับ
อันนี้งวดห้าเจ็ดอ่ะถ่ายไว้เลยอันนี้งวดห้า
ครับผม
อ๋ออันนี้อันนี้หนูถ่าย
เจ็ดค่ะ
ครับผมครับ
แล้วค่ะแต่ว่างวดงวดละ
อันนี้ห้าเจ็ดนะ
ครับ
ไม่ใช่นะคนละงวดนะ
งวดนี้เหรอคะ
งวดที่ผ่านมาห้าเจ็ด
อืม
ครับ
คนละงวด
ครับผม
งวดงวดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะก็ถูกสามตัว
อืม
อืม
เรื่องจริง ไม่ไม่ได้คุย
เรื่องจริงเรื่องจริง
เพราะเราอยู่ในธรรมในศีลในธรรมเราไม่คุยเราเราไม่พูดเรื่องโกหก
แต่มันค่ำแล้วนะคุณ
เออใช่อยู่ ขอจะขออนุญาตก่อนนะคะถ้า
ครับผม
ครับ
นั่นอะ
เอาเอาอย่างนี้คุณแม่
ถ่ายไว้อย่างโลก
ผมผมมาทีหลัง
ใช่ไหมคะ
อืม
สรุปให้ผมหน่อยได้หวยตัวไหนครับงวดนี้
งวดนี้เหรอคะ
ครับผมงวดนี้ครับผม
อ่างวด
สิบหกธันวาคมนี่แหละครับ
สิบหกธันวา
ครับ
อัน คุณแม่ฝันว่าเดี๋ยวนะแม่นึกก่อน
ครับ
คุณแม่ฝัน ฝันอะไรก็แม่ลืม
ฝันทุกคืน
เออ
กลางวันแม่ก็นอน แม่จะเอาฝันไหนอะ
เออเดี๋ยว ตอนนี้คุณแม่ชอบอันนั้นค่ะ
ครับ
คุณแม่ชอบ ศูนย์แปดแปดศูนย์
ครับศูนย์แปดแปดศูนย์
ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะอืม
ครับ
เออ
อืม
แล้วก็ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ครับผม
อ๋อนึกออกแล้วฝันว่า
ครับ
ได้ขับรถค่ะ
ครับ
ขับรถตู้ของตัวเองนะคะ
ครับ
ทะเบียนรถตู้ หกสองหนึ่งแปด
หกสองหนึ่งแปดครับ
อืม หกสองหนึ่งแปด
แล้วก็ฝันว่าขโมยเข้าบ้านค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ครับ
ค่ะ
เจ็ดสามศูนย์
ค่ะ
อ้าว
ละก็จะซื้อกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละเถิบขึ้นเถิบลงแต่เลขที่ชอบก็คือ
ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ
พอถึงวันถูกเลยนะเพราะเขาชอบซื้อหวานอยู่แล้ว
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ครับผมครับ
แล้วก็เออก็กันไว้หน่อย
หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดมีแล้ว
ก็แม่นแม่นตรงไอ้หวานนี่แหละ
อืม
เออ
จริงๆครับ
แล้วก็
ยังไม่ถึงวันนี้ได้ประมาณ
อ่า
ครับผม
อันนี้นะเลขที่ชอบนะศูนย์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเลขแล้ว
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
ครับ
มาแล้ว
ก็ไม่ถือว่าเยอะหรอกเนาะ
ครับ
เยอะ
ศูนย์แปดแปดศูนย์
ครับ
อ่าแล้วก็
ของแท้ก็ต้องเลขเดียวไปเลย
ครับ
เอออะ
เออ
อ่าครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดอ่ะของแท้
โอ เคครับ
ครับ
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 เออ
ไปนั่งอีกชั่วโมงได้ประมาณอีก
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เออ
นู่นแหละ
แปดศูนย์
เล่นเล่นวิ่งกันแล้วเลย
เออ มันก็มาตรงกับเลขที่บ้าน
เดินเดินทางมาจากคำชะโนดครับผมอยู่
อืม
ค่ะ
จังหวัดไหนครับผม
อยู่อุดรค่ะ
โอ้ก็ใกล้ๆ
ใช่
ครับผมโอ้
อยู่
อ๋อ
สำเนียงเหมือน
ตัวเมืองเลย
คนภาคกลางเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับผม ครับ
อ่ะโอเค
อยู่อยู่ซอยจินตคาม
อ๋อครับผม
อืมไม่อุดรเนาะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นไปปฏิสวดมนต์อยู่ที่วัดป่าบ้านจิกประจำ
อืม
ครับผม
ตอนเย็นจะสวดมนต์อยู่ที่นั่น
ครับผมวัดป่าบ้านจิกครับผม
อ่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยว
โอเคครับคุณแม่ครับอ่า
ครับผมครับขอบคุณครับ
อันเดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูอัน
เสริมกับเขา
ครับ
ลอตเตอรี่คุณแม่ก่อนหนู
ครับผมครับ
ครับ
ได้ถ่ายลงไว้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
อันเมื่อกี้ผิดรางวัลที่หนึ่งตัวหน้าตัวเดียวใช่ไหมคะ
ท่อน ท่อนที่เป็นน้ำน้ำก็ตัดทิ้งก็ได้ครับวันนี้
ครับ
แล้ว เดี๋ยวลูก
เอาเนื้อ
เวลาเราจะหามันไม่เจอตัว
ครับ
เออ
โอ้ยอยากให้อยู่ใกล้ๆกันได้นอนแนวนี้นะ
คุณอยู่ไหน
ผมอยู่นี่แหละบันดุงนี่ครับผม
อ๋อบันดุงอันนี้อันนี้คือ
กันอยู่ใกล้ๆกันได้คลิปซุมือครับนี่
อันนี้คือนี่ไงสองสี่ห้าคุณแม่ถูก
อืม
ฟออ่าเนี่ยมีแต่คนโทรมาถามหวยคุณแม่นะ
คือทำสถิติไว้ตลอด
ก็ถ่ายไว้อยู่ค่ะถ่ายไว้ถ่ายไว้เพราะว่า
ครับ
ไอ้สองสี่ห้านี่ ถูกเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวเพราะว่าไปเห็นอยู่ที่องค์หลวงปู่
ครับ
เห็นเลขอ่าสี่ห้าห้าสี่
ครับผม
ครับ
ทีนี้เราเองชอบสองก็เลยเอาสองใส่หลักร้อยก็เลยถูก
อ่ะ
แล้วคนคุณแม่
โอเค
ครับผม
ครับผมชัดเจนครับคุณแม่ฮะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวนะคะคุณแม่จะให้ดูลอตเตอรี่อันมัน
ครับ
มันผิดสองตัวหน้ามามาเรียงงวดแล้ว
ครับผม ครับผมครับ
ตั้งแต่งวดอ่า งวดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับผมครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็มางวดศูนย์สามเจ็ด
ครับ
แล้วก็มางวดห้า อะไรเก้าสามห้าเหรอ
ครับผม
ครับ
งวดเก้าสามห้าน่ะฝันเห็นองค์สมเด็จพระปิยมหาราช
ครับ
ท่านลอยอยู่บนท้องฟ้าสามองค์
ครับ ครับ
เราก็เลยตีว่า อ่าสามห้าห้าสาม
ครับ
ครับ
ท่านอยู่บนฟ้าเราก็เลยเอาเก้าใส่หลักร้อย
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
นั่นแหละ
แถวข้างแถวชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าฉายาว่าอะไรนะแม่นะ
เขา
คู่แข่งเลยนะ
เขาอ๋อ เจ๊รถด่วนสายบุญ
อ๋อเจ๊รถด่วนสาย
แม่ว่าต่อไปถ้าแม่จะตั้งสัญญานามตัวเองว่าอะไรดีเนาะเราตอนนั้นพูดก่อนมาน่ะไม่รู้นะว่ามีแอดมินอยู่ที่นี่
เออ เออ ครับผม
เออครับผมครับ
ไม่รู้เลยก็เลยเนี่ยเราคุยกันอยู่ว่าจะตั้งสัญญานามว่าอะไรดีเนาะพูด
ถ้าถ้ารู้อยู่
อืม
พูด
ที่นี่นี่มานานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะส่วนมาก
เราหยอกแล้ว
ส่วนมากจะแบบว่า
เอาละครับคุณแม่ฮะอ่ะ
ครับผม
โอเคเนาะ
ครับแค่
โอ้หลาย
เดี๋ยวลูกไม่ทันเครื่อง
รถด่วน ครับผม
เออ
ครับ
อ่า ไหนคะ
ครับ
นะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าอยากนั่นคุณแม่ก็เป็นเพื่อนไลน์แล้วคุณแม่จะ
ครับ
อืมเอา
ถ่าย
อ๋อครับผมเอาเบอร์
เอาเอาเบอร์ไลน์เพื่อนไว้เนี่ย
ถ่ายไอ้
เบอร์เบอร์โทรเบอร์โทร
อืม
ครับผม
ถ่ายไอ้ลอตเตอรี่ที่ที่
อืมอืม
เบอร์โทรอะไรคะคุณแม่
ที่ถูกมาเอาให้ดู
อืมอ่ะ
เบอร์โทรคุณแม่อะไรคะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงรบกวนคุณแม่แค่นี้
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ก่อนคน เออ
เจ็ดเจ็ดสอง
คนสิไปก็สิไปทั้งหน้า
เจ็ดเจ็ดสองค่ะ
สี่หกสองสอง
สี่หกสองสองค่ะ
อ่า
ไม่อันเขา
โอเคค่ะ
เขา
อ๋ออ๋อศูนย์เก้าหนึ่ง
โอ้ศูนย์เก้าหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เรา
ศูนย์เก้า
ครับผม
ลืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสี่หกสองสอง
สี่หกสองสองค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไงคุยกันในไลน์นะครับคุณแม่นะฮะ
เอ้าไม่ได้ใส่แมสเขาไม่ว่าอะไรเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะผมใส่แล้วครับ
อ๋อเพราะว่า อ๋อ
อ่ารู้กับแม่
ครับ
ได้เก็บเวลาแล้ว
ได้เบอร์โทรแล้วเนาะเดี๋ยว
อืม
สอง
ติดต่อกันก็ได้
ครับผม
หก
ถ้าอยาก
เดี๋ยว
สอง
ได้
ไงครับโทรคุยกันครับ
ศูนย์
ใช่
แปดหนึ่งหนึ่ง
แล้วแล้วอันที่ไลน์ที่ที่นั่นอะที่ลอตเตอรี่รางวัลที่ผิดรางวัลที่หนึ่งสองตัวหน้าแหละอยู่ที่บ้านเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้
ครับ
ครับผมครับ
จะถ่ายส่งให้ถ้าคุณอยากได้
โอเคครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าขอให้
ครับผม
เอ่อเรียกอะไรแฟนคลับเนาะ
ครับครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ทั่วประเทศไทย
ครับ
หรือต่างประเทศ
ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดี
ครับ
มีโชคในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
นี้นะคะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้วก็จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
อ่า นี่ก็อยู่กับเจ๊เจ๊จินดาค่ะ
ครับ
มาเจ๊จินดา
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวใกล้วันยังไงแล้วก็ถึงติดตามกันอีกทีนะคะ
โอเค
ครับ
ขอให้มั่นใจก่อน
ครับผมครับ
ครับผม
ค่ะเพราะตอนนี้
อ้าว
ตอนนี้เหลืออีกหลายวันอยู่ค่ะขอให้มั่นใจ
ครับผม
เดี๋ยวหนูโทรโทรสัมภาษณ์ก็ได้
ครับ
ค่ะเพราะว่ามีเบอร์คุณแม่แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เออ
โอเคนะคะคุณแม่เนาะ
โอเคนะคะขอบคุณ
ครับผมครับ
ครับ
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินไปใช้ครับอย่ายิน
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะ
ครับผมครับ
ถ้าผลบุญผลทานของเรามีก็ก็จะได้เอง
ครับ ครับผมสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
นะคะ ก็ดึงเลขข่อยมากแท้
ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ครับ
เนาะ เจ๊จินดาฟังข่อยสัมภาษณ์บ่เลยดึงไว้เลยเหรอ
ดึงไว้แล้วนับไว้แล้ว
โอ
สองพัน้สามหกสิบนะหัน
เหรอ
ครับโอ้มีแต่ตัวมัก
นี่จะโตมากโอ้
เนาะ
ศรัทธาอีพอใหญ่เฮาคือกัน
ครับผม
อีพอเทพ
ข่อยบอกเพิ่นแล้ว
แม่น
ถ้าค่อยโชคดีค่อยจะมาทำบุญกับท่าน
ท้าวศรีสุวรรณ แม่น
ร่วมทำบุญ
อยู่เฮียนข่อยกับองค์บักใหญ่มันสองพระองค์
กับเจ๊จินดาเออเนาะนี่
เนาะ
ครับ
สกๆมันหมานตัวเพิ่นสิเอาทรัพย์มาหาเฮา
เออ
เฮาก็นำเลยตัว
ครับ
เออ
ครับ
อืม
มาให้ข่อยทายก็เจ๊จินดาแน่ข่อยได้ดังน้ำเล่าเนี่ย
ครับผมครับ
อันจะเป็นหุ่นห้องงามคือกันเนาะ
แม่นคนผู้งามค่ะ
ครับผมครับงานครับผม
คนผู้งามค่ะ
อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เออเป็น
ครับ
ลูกหลานปู่ย่านี่มันจะมีคนแต่ทรัพย์หลายค่ะพี่น้องเพราะว่ามี
เอาแล้วบอก
ครับ
เงินซื้อกินหลายนะคะ
ครับผม
เบิ่งพุ่งค่ะพี่น้อง
เออเออ
ครับ
แมนอุดมสมบูรณ์
เออแล้วล่ะเจ๊จินดาหนึ่งเจ็ดอยู่ใส่เลขข่อยมัก
อยู่ในนี่แหละค่ะแมนเบิร์ดค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
โอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอันนี้คือ
จ้ะ
คือเลขอ่าที่ที่ที่เจรถด่วนมักนะคะ
ครับผม
มันนี่เจจินดาเพิ่นก็เลยดึงไว้ให้เลยค่ะ
ครับ
นับไปแล้วค่ะ
ดึงไว้ให้
เอ้าคือ
ให้เสี่ยงโชคก็เจจินดา
เจ๊จินดาคือรู้ว่าว่าเจ๊รถด่วนมัก
อ้าววังกี้เจรถเจจินดา
เด้
เพิ่นเว้าอยู่หัน
นางฟัง
เจ๊
นางฟังเจรถด่วนอัน
ดึง
อ๋อ
นี้
จักเทียน
ครับ
มาเจเรถด่วนซะเรถด่วนสายบุญนะอัน
แล้วค่ะ จ้ะ
ครับ
นี้เจเจจินดามานี่
ค่ะ
ครับผมแม่น
เจจินดามานี่สายบุญคือกัน
เจ๊จินดาเพชร
ครับ
โอ้
มณีคนนะ
โอ้เจจินดาเพชรมณี
ครับ
มีเพชร
เจ้าตั้งซื้อข่อยรู้สึก
ขาดเพชร
ฮะ
เจ้าตั้งซื้อข่อยเนี่ย
เกตมณีแก้ว
โอ้
เออ <laughs> เกตมณีแก้ว
เจจินดาตั้งแล้วเจ๊เกตมณีแก้ววะสั่น
เกตมณีแก้วครับผม
จ้า
คืองามแท้
ครับ
อันนี้ก็มีแต่เพชร
สุดยอด
บัดนี้
แต่พลอยนะคะเนาะ
คู่อันคู่เหมือนแล้วเนาะเจจินดาเนาะ
ครับแม่น
แม่นค่ะ
เออสิดังน้ำกันเป็นผู้แตกได้บัดนี้เฮา
ครับผม
เดี๋ยวเฮาเสียรวยไปด้วยกันคนว่า
ครับ
พี่ฟองมั้ง
นะคะ
ครับ
บ่เด้บ่ได้อยากออก
นี่นะคะนะพี่น้องเนาะสาธุ
ครับ
เอ้า
ค่ะ
ครับผมครับ
คือโซ่เจ็ดหนึ่งแล้วนี่คือบ่โซ่หนึ่ง
ครับ
แมน
แปดให้เพิ่นแน่
เออมันอยู่ในนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นมักค่ะพี่น้องผู้ขากระจัดให้เพิ่นค่ะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศ
ครับ
อุ้ยจัด
ูนย์
ครับผม
ไปพี่น้อง
ครับผมจัด
เอ่ม
ใส่แล้ว
จินดาไปส่งด้วยนะครับ
ค่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยไปส่งเรา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งกันรถ
ค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
เจ๊จินดาอันคอยมากนะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์
อ่า นี่แหละค่ะ ไปเบิด
ครับ
เลขเจ้าคอยก็มากศูนย์สามสามศูนย์อีหยังน่ะ
แล้วค่ะ ไปเบิดแล้วค่ะเหลือแต่เจ็ดศูนย์นะคะ
โอ้บ่เหลือมันบ่
แม่นค่ะพี่น้อง
เอออะเหลือแต่ตัวที่จะออกไว้ให้คอยนี่ละ
อืม สาธุ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์
อือหือมีแต่เก้าศูนย์ได้บ่เนี่ย
อืม เก้าศูนย์ก็มากว่าแต่มีติดศูนย์น่ะเจ๊จินดา
อืม นำไปเลยค่ะ
บอก
ครับ
อีพี
ครับ
โอ้ยคือสิดังจังเนาะ
ครับ
บาทนี้แล้วพี่น้อง เจ้ใหญ่จากเมืองอุดร
ครับ
เจ้มหาเศรษฐีมา
ครับ
น้องกับมหาเศรษฐีคือกันจัดจวนเลยค่ะ แมน
ครับ
ล่ำไปเลยค่ะพี่น้อง
ครับ
สาธุสาธุ
อยู่ว่าไรค่ะ เลขติดศูนย์ต้องเก็บค่ะศูนย์สองค่ะ
ครับ
เจ๊จินดาจะดึงมันทุกอันหลายหลายแล้วไหมล่ะเออ
ศูนย์สอง
เออคุณน่ะเอาละบาดเนี่ย
สองศูนย์อยู่ใส่พี่น้องหาก่อนเด้อ
เป็นเพื่อนกันแล้วได้บัดนี้หนึ่งสอง
แมน ใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าเจ๊จินดานางค่อยข่อยได้นี่
แม่นถ่าเจ้าจนค่ำค่ะข่อยบ่เมียเลยค่ะพี่น้อง
แม่น ครับ
ปกติเจ้าเจ้าบ่อยู่คำปันนี้มันบ่
เพราะว่า แม่นค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเพิ่นได้มา
บุญเฮาห่วมกันละมั้ง
เฮาสิรวยไปน้ำกันค่ะนี่ศูนย์สองสองศูนย์
เออ เจ๊จินดาอย่าดึงหลายหลายเดี๋ยวสิงบประมาณสิบ่พอเดี๋ยว
จัดไป เอาไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะโศกแล้วสิมามา
โอนโอนมาเลย
โอ้เจจินดาใส่สปอร์ตกันนะเลย เจ๊จินดาเส้นไว้
เจ๊ไงมาบังคำชนเงินบ่มีไม่เป็นไรค่ะพี่น้องโอนมาทีหลัง
ใจสปอร์ต
โอ้ใจสปอร์ต
หายเลย
แม่น
ใจจริงอันนี้จักใบนี่เจ๊จินดา
หายเลย
อันนี้นับไปแล้วเนี่ยค่ะสองพันหกค่ะ
ป่าตัวเอออะ
สองพันหกสิบบาท
เอาเจ๊จินดาเสียเงินล้านให้ค่ะเจ๊จินดาเสียเงินล้านให้เออ
ค่ะ สองสี่
สาธุ
โอ้ยคือคันมือแต่เนาะบาทเนี่ย
หก
อีโซ่โอ้ยบ่มีอันมองบ่เห็นเลยเจ๊จินดาบ่ได้ใส่แว่น
แปด สิบ
ครับ
สองพัน
อ้าว เจ๊จินดาถ้าเพิ่นเห็นลอตเตอรี่อันรางวัลที่หนึ่งขอยเป็นสิหนาวเลย
สิบ
ครับ
ผิดโตนาโตเดียวก็
สอง สี่
ครับ
สองโตเนาะเขา
จะได้เนาะ
เขาไม่ได้ถือมามัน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 งวดเดียวได้มันหลายงวดซ้อนแล้ว
แปด สิบ
ครับ
สอง สี่
แสดงว่าซื้อสองใบ
หก แป
เจ๊จินดาแล้วขายสองใบแม่นฉันมักสองใบนี่ละ
ด นี่แหละค่ะ
จากมักสิบสองล้านนี่ละ
สอง สี่หก
อัน
แปด
ปู่เพิ่นสิให้โชคบ่สาธุ
นะคะเด้อคิดเงินเพิ่นก่อนนะคะเนาะ
ปู่เจ้าขา
ครับผม
ใจเย็นๆนะคะ
ครับ
ถ้าลูกถูก
มีแต่สิบสองล้านนะคะ
โชคลาภ
ครับ
เจอุดรเพิ่นมาเหมาค่ะ
ลูกสิ
ครับ
เฒ่าแก่ใหญ่เมืองอุดรบ่มีผาดค่ะ
เสียน มาทำบุญ
เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นกำลังสิสร้างหยังล่ะเจ๊จินดาอยู่นี่
อ่า สร้างศาลาค่ะ
ศาลาครับ
อ๋อ สมพ่อ
ศาลาค่ะ
ถ้าเป็นบุญวาสนาเพิ่นสิให้เฮามารวมสร้างนำเพิ่นก็สิให้โชคเฮาละตัว
เนาะค่ะเนาะ สองพันสาม
ครับสาธุ
เนาะเจ๊จินดาเนาะ
จ้า
ครับ
อ้อ
สาธุ ค่ะบวกด้วย
เจ๊จินดาดึงอีหยังมาแน่
หนึ่ง
เจ็ดศูนย์เออมากอยู่นี่
พัน ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดเป็นแต่ละอัน
รีบเรียกเลย
หนึ่งพันหนึ่ง
อืมฮะ
เนาะ
ฮะ
ร้อยบวกด้วย
เอาเรียกเอาเรียกรีบเลือก
หนึ่งพัน
เอา
เลย
หนึ่งร้อย
เมื่อคืนฝันดีนะฝัน
ไม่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 ฟังไม่
บวกด้วย
ว่า
ฟังเลยผมจะไปแล้ว
ฝันดีพ่อจบ
อ่า
เออเออเออนั่นล่ะ
เอออ่ารีบเลือกแล้วคิดตังค์แล้วก็
ฝันดี
หนึ่ง
จ่าย
เออเอา
หนึ่งพันหนึ่ง
เจ๊จินดาดึงให้ด้วยนี่
อันนี้บวกด้วย แปดสิบเก้าสิบ
เจ๊จินดา
ค่ะ
อย่าดึงหลาย
แมนอันนี้อันอันนี้อัน แปดร้อยแปดร้อยแปดสิบเนาะแปดร้อยแปดศูนย์
ๆอันนี้ใบเท่าใดเจ๊จินดา
อ้วนเนี่ยค่ะ
ป้าเจ๊จินดารวยสองล้านเมื่อกี้เนี่ยถือลอตเตอรี่เออถือรางวัลไง
เกียบ เอออันนี้มันทำมาหากิน มันบ่เกี่ยวกับตัวนั้นตัวนั้นแล้วงวดหน้าเขาก็ได้อีกเนาะค่ะเนาะ
เออ
แปดร้อย แล้วก็มาบวกอีก
เนาะสัน
รถออกแล้ว
มาบวกอีกเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละ
หนึ่งนะคะ
ถ้าฮอดวางเวลาดวงฮอดสิมากก็สิจอนมาเองเนี่ย
กับอีกหกสิบบาท
ครับ
มาสมพงกันเอง
ครับแม่น
อืม
ถือดีได้หนิ
อันเจ๊จินดาเฮามักหนึ่งแปดด้วยล่ะหนึ่งแปดดึงให้เฮาหรอบ่
หนึ่งแปดอ่ะ
หนึ่งแปด
อืม
หมดเลยแม่หนึ่งแปดน่ะ
เออ
แม่นนี่แม่นหมดทั้งหมด
หนึ่งแปดแปดโอ้ลืมอยู่อันหนึ่งหกแปด เลขทะเบียนรถเฮา
หกแปดแปดหกบ่
อุ้ย
นี่
มีบ่มีบ่มี
ว่าแม่น เลขที่เฮาไปจุดธูปมาบังหันเด้
บ่มีบ่มีถามแล้ว บ่มี
แปดสามบ่มี
สามห้า
ห้าแปดสามบ่มี
แปดสาม ห้าแปดสาม
นี่
บ่มี
อันนี้ของกระเจ้าซื้อแล้วเนาะ
เจ๊จินดาห้าแปดสามเขาไปจุดธูปมาจากปูบังหัน
บ่บ่มีเลยแปดสามมีแต่ สามแปดห้ามันยาวบ่
สามแปดห้า
จ้ะ
เอาตัวกลับ
นี่เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะสามแปดห้า
แว่นตาก็บ่เห็น
นี่นะคะ
ป้าเจ้าอยู่คำปันนี่บ่
ถ้าเจ้า
โอ
อืมเนาะ
คอยฮู้ว่ามหาเศรษฐีเขาค้ำส้นเราคอยบ่พลาด
้ เอาอันนี้ลืมอันนี้ลืมของเพิ่น
บวกอีก สองร้อยยี่สิบ
เอาไปเอาไปไป
ฮะเออแม่
นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ
ถอดในรองเท้านะ
พี่น้องมหาเศรษฐีอุดรมากค่ะพี่น้อง
ครับผม ครับ
นี่ค่ะ
ครับปึกหนึ่งแล้ว
ปึกหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นจัดจวดแล้วค่ะ
ครับ
สาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าย่าให้เพิ่นได้โชคได้ทรัพย์กับผู้ขาถือรางวัลที่หนึ่งหรือว่าถือรางวัลที่สองก็แล้วแต่บุญบารมีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นได้กลับมาหาลูกนะคะเนาะสิพาเพิ่นหนีเข้าป่าค่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องสิ <laughs> เข้าป่าแน่นอนเลยค่ะงวดนี้ อยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องยันคนถามว่าถือเลขหลายปานใดบอกเลยแหละว่า บ้างวดนี้กระสุนกับมีแล้วเนาะพี่น้อง
ครับ
ยิ่งนัดถนัดถนัดขนาดเลย <laughs> ยิ่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ เพิ่นมากเลขเพิ่นมากกระเบิดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มือนั้นก็ได้ลูกแก้วมางาม ลูกแก้วหลวงปู่เอามาให้อยู่ไอ้
นี่แหละค่ะ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบบาทเอาห้าพัน นะคะแปดร้อยนะคะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวเพิ่นมาจ่ายเงิน
ครับ
มืดกระถาพี่น้องอยากขายลอตเตอรี่แห้งๆ
ครับ
เพราะว่าอย่างวันที่สิบห้าน่ะต้องเตรียมการพี่น้อง
ครับ
พาปูไปเฮ่ไปห้าค่ะ
ครับผม
<laughs> แมน ฟ้าวค่ะพี่น้อง ผู้ใดเพราะว่าต้องไปเฮ็ดสีผมสีแดงนำ
ครับ
ต้องไปตัดผมหน้าผากออกอีกโอ้อยากขายลอตเตอรี่แห้งพี่น้อง
ครับ ครับ
มาซื้อนำเนี่ยเด้อค่ะเด้อฟ้าวแห้งเดี๋ยวนี้ เพราะว่า สิ่งที่ผู้ต้องการก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เตรียมการไปเบิดแล้วพี่น้อง แม่น ฟ้าวหลาย
ครับ
ก็ยังวันนั้นเพิ่นบอกว่าคุณนายสิมามื้อนี้ก็จัดไปคุณนายค่ะฟ้าวมาเอาค่ะเพราะว่าสิไปพาปู่ไปรุ่นนี่ห้าแล้วค่ะ
ครับ
แม่นค่ะพี่น้อง
ครับ
ฟ้าวมาซื้อนำกัน
ครับ
จ้ะ โอ้ยเว้าบ่ได้เลย
อ๋อเจ๊จินดาแล้วได้เหรอเด้
เว้าบ่ได้เลยข่อยบ่ปาก
เออ
ข่อยบ่มีหยังข่อยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เจ๊จินดา
สาธุเด้อ อีพ่อท้าวเทพสุวรรณ ผู้มีกะโคมีทรัพย์หลายๆให้เพิ่นได้โชคนำแม่เด้อสาธุ เอา
เท่าไหร่นั่น ฮะ เออครับครับครับไป
มันนี่เด้อ
นับถูกแล้วบ่
นับถูกแล้ว
คอยบ่ได้นับก็เจ้าเด้อ
นับเป็นเป็น นับแล้วถูกแล้ว
เอออันอันเดี๋ยวไปบ้านจะเป็นนับดอก
แม่นไปนับโทรมาหานะ
อันนี้อันละร้อย
คุณทุกท่านครับผมครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณหลาย
จ้ะ
บอกปู่ไว้แล้วว่าหันสิเป็นอันสายอันสินำสาอาคนมาทำบุญให้ขอให้เลขเขาสามตัวตรงๆ
สาธุค่ะ
เนาะเจ๊จินดาเนาะ
ๆครับ
สาธุ
ครับ
เออจะได้คนหลั่งไหลมาทำบุญบัดป่าคำชน
จ้ะ เจ้าหนาสิมาหาข่อยแต่แต่เว้นเว้นข่อยถ่าเจ้าจนค่ำ
บอก
ครับ
อื้อ
เออไปเดี๋ยวแม่เดินตามไปแม่เอาตังค์ให้เจ๊จินดาก่อน อืม เอาแล้วแต่ท่านอ่ะ
โอ้
มีจิตร่างสังหรณ์ว่าจะมีคนมาแม่นบ่
แม่น
ปกติเจ๊จินดากลับแล้วแม่นบ่
เมื่อแล้วค่ะ
ครับ
แม่น
อยู่บ้านแล้วค่ะกินข้าวกินน้ำแล้วค่ะ
แม่นบ่เออ
เตรียมรับโทรศัพท์พี่น้อง
จินดาข่อยก็แปลกนะข่อยรู้สึกว่ามื้อนี้ข่อยอยากมามานี่
จ้ะ
ครับ
เออ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวเดินไปเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้เจ๊จินดาก่อน
ครับ บุญผลาพาพี่น้องมาช่วงท้ายคลิปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีครับ